8 สิ่งทำแล้วมีความสุข ความสุขในชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างถวิลหา และสามารถทำได้ไม่ยาก ซึ่ง 8 สิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์จากนักวิทยาศาสตร์แล้วว่าทำให้เรามีความสุขได้จริงครับ 1. ออกกำลังกาย การออกกำลังกายนับเป็นการสร้างความสุขอย่างง่ายๆ เพราะช่วยให้ร่างกายได้หลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขออกมา และยังช่วยลดความรู้สึกซึมเศร้าได้อีกด้วยครับ 2. เลือกอาหารการกินที่ดี นักวิทยาศาสตร์แนะนำว่าหากเลี่ยงน้ำตาลต่อวันให้ได้มากที่สุด มีความเป็นไปได้ที่จะช่วยลดความแปรปรวนทางอารมณ์ ยิ่งเลือกรับประทานอาหารดีๆ ก็ยิ่งดีต่อร่างกายครับ ซึ่งส่งผลต่อจิตใจและอารมณ์ของคุณตามไปด้วยครับ 3. ทำตารางเวลาในชีวิตประจำวัน วิธีนี้นักวิทยาศาสตร์หาเหตุผลมาสนับสนุนว่าจะทำให้เกิดความสุขแก่ผู้ที่สามารถบริหารจัดการเวลาในชีวิตของตนเองได้ และนับเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน เพื่อลดอารมณ์ที่ทำให้รู้สึกซึมเศร้าครับ 4. สังสรรค์กับเพื่อนฝูง นักวิทยาศาสตร์แนะนำว่าการได้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง จะช่วยสร้างความมั่นใจ และรักษาสุขภาพใจเป็นอย่างดีเลยครับ เพราะมนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมโดยกำเนิดอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณต้องการใช้เวลากับตัวเองแค่ไหน แต่ส่วนลึกๆในใจคุณเอง ก็ต้องการออกไปสังสรรค์บ้าง ซึ่งจะเป็นการสร้างพลังในการดำเนินชีวิตของคุณเองครับ 5. มีสติกับตนเอง ทิ้งเรื่องรกสมอง มีหลายคนที่มักจะมีเรื่องราวถกเถียงอยู่ในหัวตัวเอง บางทีก็เก็บมาเป็นกังวล หรือคิดเองเออเองครับ จนกลายเป็นทุกข์ วิธีแก้ปัญหาคือหยุดคิดซะ ถ้าทำไม่ได้ ก็ใช้วิธีการเขียนบันทึกประจำวัน หรือหาคนที่ไว้ใจได้คุยเรื่องราวในใจของคุณให้เขาฟังครับ 6. ปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม เป็นอีกหนึ่งหนทางในการสร้างสุขให้ตัวเองครับ เพราะแนวคิดการบำบัดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาโรคซึมเศร้า และความผิดปกติทางจิตประเภทอื่นด้วย โดยมีแนวทางให้คนที่ชอบคิดลบกับตนเอง เปลี่ยนมาคิดบวก และทำให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ 7. นั่งสมาธิ นับเป็นแนวทางสร้างสุขที่นักวิทยาศาสตร์เองยอมรับว่า มีผลต่อวิธีคิดของคนเป็นอย่างยิ่ง และมีรายงานจากสถาบันจอห์นฮอปกินส์ที่ระบุว่าการนั่งสมาธิช่วยลดความรู้สึกซึมเศร้าได้เป็นอย่างดีครับ 8. ทำตัวเองให้ง่ายขึ้น วิธีสร้างความสุขแบบสุดท้ายคือการตามใจตัวเองบ้าง ลองเลือกทำกิจกรรมที่ไม่ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า หรือกำหนดพื้นที่ง่ายๆสำหรับตัวคุณเองครับ จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดน้อยลงและมีใจที่สบายขึ้นครับ